โอเค กลับมานะครับ วันนี้ในที่สุดเนี่ยผมก็ <sighs> สอบเสร็จได้ทีนะครับอ่ะมาต่อเลยนะครับ วันนี้นะครับตามที่ได้บอกไปใน part ที่แล้วนะครับว่าจะทำ quest ที่เหลือแล้วก็พาไปดูไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฐานทัพทหารนะครับ ก็เอ้ยโอเค <laughs> ตกใจว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นไอคอนอ่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องบ้านนิดนึงนะครับ ณ ตอนนี้นะคือผมคิดว่าจะใช้ Facility ของ Red Talon นะครับ พวก Workshop แล้วก็Quarter นะครับ แล้วก็ Watch Tower ด้วยนะ คือเอามาใช้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเรียกเลยนะ คือถามว่า มันจะออกนอก
We're interested in making some trades.
point หรือเปล่า ว่าจะ
Can you send someone to meet with us?
ไม่เล่นตัวละคร Red Talon ก็ใช่ไงผมไม่เล่นตัวละคร Red Talon แต่ว่า ณ ตอนนี้คือ
Red Talon has been working on new designs acquired during our operation.
ผม อยากจะใช้
You should be quite pleased.
Facility ของ Red Talon เข้ามาช่วยในการที่จะเพิ่ม morale ในบ้านแล้วก็เพิ่มอำนวยความสะดวกในบ้านนะครับ ถามว่า โกงไหม
Here's an idea that might fix our problem.
ก็อาจจะโกงนิดหนึ่ง <laughs> เพราะว่า Red Talon Facility เนี่ยมันก็ดีกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า
My skin is crawling.
ก็ต้องจ่ายด้วย point ที่
Must be a plague heart nearby.
ค่อนข้างมากกว่าปกตินะครับ ประมาณ 1,500 Prestige Point นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Watchtower Workshop หรือว่าจะเป็นQuarter นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันจะมี Cleo Core ใช่ไหม อันนั้นนะเป็นเอาไว้เรียก Cleo Drop นะครับ ก็น่าจะเสียประมาณ 4,000 นะครับ ถามว่าผมจะใช้ไหมคือไว้ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้คือยังไม่มีแผนว่าจะเอาไปใช้ในการเล่นอันนี้นะครับ แต่อาจจะไปเก็บ point Daybreak มาเพิ่มแล้วก็มาซื้อเป็น Cleo Core เอามาเล่นด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับณตอนนี้คือเดี๋ยวเอาเป็นพวก Workshop Quarter แล้วก็ Watch Tower เอามาใช้นะครับ ทั้ง 3 อันนี้คือเอาจริงผมแนะนำว่าให้ไปหามาใช้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างมันดีมากเลยนะ เพราะว่า Watch Tower เนี่ยมันลบ threat นะทั้งหมด 6 threat เลยนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ แล้วก็ Officer Quarter เนี่ยมันจะสามารถ <coughs> โอ้ยโทษทีครับ
This is a load and a half.
Officer Quarter นะครับ มันจะสามารถทำให้เราเพิ่ม morale ได้ด้วยการล้างห้องน้ำหรือไม่ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เราเรียนรู้skill ได้ไวขึ้น รวมไปถึงเพิ่มอะไรวะ Labor อีก 2 นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว Facility แล้วก็การสร้างอะไรพวกนี้เนี่ยอีกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเราต้องกด Action เอานะ มันถึงจะเพิ่มให้นะครับ ก็ถามว่าดีไหมดีนะครับ ค่อนข้างดี เลยนะฮะทั้ง
Guess I just rang the dinner bell.
3 อันนี้นะครับ Workshop ก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
I've seen it top to bottom.
ในการที่จะทำให้มัน functional นะครับ ก็คือซื้อมาปุ๊บกดสร้างมีไฟฟ้าแล้วให้ใช้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับสำหรับ Facility Red Talon ทั้ง 3 อันนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ มันก็ไม่ได้โกงเลยขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามันทำให้การเล่น Lethal Zone เนี่ยง่ายขึ้นมาประมาณสัก หน่อยนึงนะโดยเฉพาะ Watch Tower เนี่ย ผมแนะนำมาก ๆ เลยนะครับว่า ให้ไปซื้อมาใช้นะครับ เพราะว่ามันลบตั้ง6 threat นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งคือ ทั้ง 3 อันนี้เนี่ย เรา หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่า
Oh, great. Here they come.
แล้ว เวลาจะกดย้าย map เนี่ย ของมันหายไปด้วยหรือเปล่า ต้องบอกกันอย่างนี้ว่า
It's a damn screamer!
มันไม่หายนะครับ มันจะเป็นไอของพวกนี้เนี่ย
The last one.
มันเหมือนกับการที่เรา ทำแพ็กเกจของขึ้นมาอันหนึงนะครับ ในกล่องนั้นนะมันเหมือนแบบเราสามารถยุบ เพื่อเก็บลงไปในกล่องได้
Bad news, that's a loader.
แล้วก็เอาไปใช้ในอีก map หนึ่งได้ นะครับ เพียงแต่ว่าในตอนที่เราจะเล่นจบเนื้อเรื่องเนี่ย หมายถึงแบบตอนจะ end game ของเนื้อเรื่องนะครับ แล้วอยากจะใช้ต่อเนี่ย โดยที่ไม่อยากจะไปเปลือง Prestige Point นะ เท่าที่ผมรู้นะ ครับคือ
I'll be there soon.
ให้กดยุบ Facility Red Talon นั้นๆก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปฝากใส่ตัวละครสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ออกจากเกมนะครับ หมายถึงแบบเล่นให้จบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย
No more wondering if they know I'm here.
พอเข้าเกม ใหม่ก็เลือกตัวละครที่เราเอา Red Talon Facility เนี่ย เอามาเล่นนะครับ แล้วก็จะ ได้ใช้
Can't see them, but I know they're here.
ของนั้นๆเองนะครับ ก็ นะ อันนี้ก็
Zero.
น่าจะเคลียร์แล้วมั้งครับ น่าจะตอบ <laughs> ปัญหาข้อสงสัยตรงนี้ได้นะครับ เอาเป็นว่ามันไม่หายนะครับ จนกว่า คุณจะ ไม่ end game นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะใช้ต่อเนี่ย ก็ ใช้ต่อใน save ใหม่ก็คือ New Game Plus ใช่ไหมก็เอาไปเก็บไว้ในตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ พอเริ่มเกมใหม่เนี่ยก็เอาไปใช้อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะ
There's a group of auctioneers nearby.
ไม่หายไปนั่นเอง
Their prices are high, but they
Warlord Weapon for All อ๋อโอเค มี
Maybe you should check it out.
คนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนใน quest season ที่แล้วเลยครับว่า มีคนเนี่ยเข้ามาขายอาวุธนะครับ เพียงแต่ว่า อาวุธเนี่ยแม่งแพงนะครับตะกี้เหมือนมีเสียงรถบีบแตรโอ้ขอโทษทีครับ มีคนเข้ามาขายอาวุธแล้วขายในราคาที่แพงนะครับ แล้วเราต้องไป ดิวนะครับว่า จะประนีประนอมในการที่จะลดราคาไหมหรือว่าจะ เด็ดหัวพวกแม่งเลยนะครับ ก็ คือ ผมเลือกเด็ดหัว <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปทำเลยดีกว่านะครับ อย่าเสียเวลา quest นี้ยากไหม ถ้าเป็นใน Lethal Zone ผมขอบอกว่า ค่อนข้างยากแหละครับ เพราะว่าเราต้องสู้กับศัตรูทั้งหมดเนี่ย3ตัวนะครับเพียงแล้วก็ศัตรูใน Lethal Zone เนี่ยที่เป็นมนุษย์นะ มันค่อนข้างถึกกว่าทุกโหมดนะครับ ก็คือ ยิงหัวเนี่ยบางทีนัดเดียวก็ไม่ล้มนะครับ บางทีก็เอาลูกซองเป่าหน้าเลยเนี่ยแบบยัดหน้าแบบงัดหน้าเลยเนี่ย ไม่ล้มนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะ <laughs> รอดหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเอาไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาลูกซองไปยิงอัดหน้ามาให้ดูนะครับ ว่า มันเถื่อนขนาดไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมสร้างอันนี้ก่อนนะ Facility ข้างในนะครับ ก็คงต้องระวังตัวแหละครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นบอทอะแล้วมัน aimbot นะครับ มัน ยิงเข้าหัวเรานั้นเดียวอะนะ เหมือนการกดกันสลิงจิ้งอะแล้วแบบ <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ย ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอะแบบโดนทีเดียวนี่คือแบบ โอ้โหร้องไห้นะครับอ่ะมาบอกว่าถ้าอยากได้อาวุธก็ต้องจ่ายราคาตลาดของพวกมันมาซะ คือ ไม่ได้เว้ยมึงกำลังเอาเปรียบคนอื่นน่ะไม่รู้หรอว่าทุกคนเนี่ยแม่งก็ลำบาก ไม่ เนี่ยเราได้แค่นี้แหละครับเออโอ้ยแต่ก็ดีนะทำเสียงดังแบบนี้ เดี๋ยวได้ <laughs> เดี๋ยวให้ซอมบี้มาลุมพวกมันดีกว่า เออ ให้ซอมบี้มาลุมพวกมันดีกว่า มาเลย Welcome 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 โอ้ โอ้ จัดการมัน มันเดิน ซอมบี้มันเดินหาผมทำไมวะ จัดการพวกมันดิ จัดการเลย จัดการ มันเดินหาผมทำไมเนี่ยซอมบี้ ฮัลโหล <laughs> เฮ้ย แต่พวกมันก็มีปืนอะมันไม่น่าจะ โอ้ มาแล้วครับ มาเลยครับ เอาเลย โอ้โห เชี่ยแม่งเก่งว่ะ เชี่ย พวกมึงเป็นบอทที่ น่าจะมีฝีมือนะเนี่ย <laughs> น่ามีฝีมือ เดี๋ยวอาศัยช่วงนัวนี้ดีกว่า คุยกับมันเลย <laughs> เป็นการโจมตีสามอ้าวเดี๋ยวก่อนเป็นการโจมตีสามเหล่าทัพนะครับ <laughs> เฮ้ย พวกมึงเคลียร์หมดแล้วเหรอเนี่ย เชี่ย เก่งกันไปแล้ว โอ้โห มา มา เดี๋ยวเข้า เออเนี่ยมันไม่ล้มวะ เฮ้ย เอาละเอาละเดี๋ยวออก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  เข้าหัวยัดหน้าอย่างเงี้ยไม่ล้มเลยวะเออ เออ เออ เออโอ้โอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย เชี่ยไอ้สัส โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ลงก่อนเปลี่ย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 นมา เออเออเอาไปโดนไปโดนเออเอาเอาหูไอ้เชี่ยมึง มือลูบคมเกินไปแล้วลูบคมกันเกินไปแล้ว <laughs> ลูบคมกันเกินไปแล้วเดี๋ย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 วสองสองน็อกแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> ไม่เคยโดนลูบคมแบบนี้มาก่อน โอ้ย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 เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วใจเย็นโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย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  โอ้ยโดนลูกคมเกินไป <laughs> น็อกน็อกสองเลย โอ้ยนี่เห็นไหมครับ คือลูกซองอัดหน้าเนี่ยลูกซองนะเว้ย ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ล้มอ่ะ คิดดู คิดดูอ่ะคุณ โอ้โห อ๋อเอาเอาทำไมอ๋อ ทำไมกด execute ไม่ได้อ่ะ เอาสงสัย stamina หมด <laughs> โอ้ยแม่งโดนลูบคม เฮ้ย เดี๋ยวกูกลับมา มึงรอกูแป๊บ มาเลยมา กลับมาอีกรอบครับ <laughs> เฮ้ย จะมาโดนลูบคมแบบนี้ไม่ได้ ยอมไม่ได้ เชี่ย ทำน็อกดาวน์2รอบ นี่คือถ้าเป็นตัวละครธรรมดานะ คือเลือดแบบ เหลือน้อยกว่านี้แน่ๆนะครับ นี่ดีนะเนี่ย ตัวละครผมแม่ง มี trait ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ซันอะมี trait ซันมี trait อะไรวะ Immortal นะครับ ทำให้เลือดตอนที่ลงไปนอนน็อกดาวน์เนี่ยลดน้อยนะครับ ก็ <laughs> โอ้ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ ตรงนั้นมีJuggernaut ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆสอยมันทีละนิดนะครับ สอยมันนะอยู่เฉยๆดิ เฉยๆ เอ๊ะ เอ้ย เออ เอาไม่รู้ เออ โอ้ล้มแล้วหนึ่ง โอเค เออ เฮ้ย โอ้โห ถึงไปไหนนั่นน่ะ ยัดนั่นลูก5นะเว้ย 5.56 นะ ไม่ใช่บีบีกัน มึงไม่สกโอ้ย จัดการมาเลย ลูกพี่ จัดการมัน อย่า ไม่ใช่ผม ไม่ ใจเย็น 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 ศัตรูอยู่ทางนู้น ไม่ใช่กู ใจเย็นๆนะ ใจเย็น นี่ เนี่ย อยู่เนี่ย เออ นั่นแหละ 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 กระทืบ เอาให้เต็มที่เลย เออ นั่นแหละ เอาเข้าไป เออ เนี่ย ช่วยแล้วเนี่ย จัดการมัน จัดการมันเลย ฉีกมันเลย ฉีกมันเลย เอาเดี๋ยว โอเค ไม่มีเฟรลนะ โอ้ย <coughs> จัดการมัน เออ โอ้โห ไอ้ตัวนู้น เดี๋ยว เออ โอ้ยโหหลบได้ไงวะ เออ เฮ้ย เออ โอเค หลบไปละ เออ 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 เฮ้ย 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 นั่น เป็น10นัดแล้วน่ะ ฮัลโหล โอ้โห หัวพวกมึงทำมาจากอะไรกันเนี่ย กูถามจริง กูถามจริงเหอะ โอ้ย เฮ้ย ดูเหมือนจะตายแล้วตัวหนึ่งครับ เหมือนจะตายแล้วตัวหนึ่ง โอเค โอเค ไอ้เชี่ยนะมึง ไม่เป็นไรเลยเหรอ เฮ้ย โอเค โอ้โห กว่าจะตาย เออ ไปจัดการเลย จังน็อต จัดการมัน ตัวสุดท้ายแล้ว เคลียร์มัน เล่นมันเลย เออ ฉีกร่างมันออกเป็นชิ้นๆ อย่าให้มันได้รอด โอเค เดี๋ยวผมต้อง หลบหนีจากที่เกิดเหตุตรงนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะมีแฟนคลับรออยู่ด้านล่างค่อนข้างเยอะ เอ้ย มันจะ เรียบร้อย โอ้ย Juggernaut ทำ เดี๋ยวนะ ใจเย็น หยุดอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนี้เลย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดทันที <laughs> อย่าเดินมา อย่าเดินมา หยุดทันที หยุดตรงนั้นนะ ไม่ต้องมาแล้ว เอ้ย โอเค ดูท่า Juggernaut จะสงบแล้วครับ เดี๋ยว หยุดเดี๋ยวนี้เลย อย่าเดินมา กูไปเองก็ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง กูไปเอง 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 <laughs> กูเอง โอ้ย เนี่ยเปลืองกระสุนเยอะมากเลยอ่ะ กว่าจะฆ่าพวกมันได้นะครับ โอเค คือถ้าใช้ปืนที่มันแรงกว่านี้เนี่ย มันก็อาจจะไม่นานหรอกครับ เพียงแต่ว่า ผมไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบไปสู้ระยะใกล้อ่ะ เพราะว่า มันเสี่ยงตายอ่ะ มันอย่างที่เห็นนะครับ คือลูกซองอัดหน้าเนี่ยไม่ล้มนะ ก็ใช้เวลาอีกแน่ๆนะครับ เพราะงั้น ผมไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นศพมันดีกว่านะครับ ศพพวกมันจะมีปืนแล้วก็ รู้สึกจะเป็นปืนพวก RTX นะครับ ปืนของ Red Talon นะ ก็ นะ โอ้ โอ้ นี่คือเศษท่อนล่างของพวกมัน <laughs> แล้วท่อนบนมัน ท่อนบนอยู่นี่ โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห หิวเลยอะ โอ้ย โทษ โทษ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ศพหนึ่งนะครับ ตายตามไม่หลับเลย โอ้โห แต่สมควรแล้วพวกมึงอะ เอากูล้มทั้งสองรอบ <laughs> โอ้โห แม่งเอ้ย อย่างน้อยก็มีจังกนอตมาช่วยนะครับ ประหยัดได้เยอะเลย <laughs> โอเค อีกศพหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล อีกศพหนึ่งผมยิงทิ้ง
Walked up to
ไว้ตรงนั้น เดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกันครับ มาเก็บของด้านในก่อนนะ
That was noisy.
เฮ้ย โดนลูกคมไปแบบไม่เคยโดนมาก่อนนะครับ <laughs> ผมไม่เคยล้มเพราะคนแบบ 2-3 ครั้งแบบนี้เนี่ย คือไม่เคยเลยนะครับ เอ๊ะ หรือว่าเคยวะ อาจจะเคย ถ้าจำไม่ได้ เอาเป็นว่าคือ โดนแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เพราะว่า มันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยงมากๆเลย คือศัตรูเนี่ยมันยิงเข้าหัวเรานัดเดียวนะครับ อย่างที่เห็นนะ เพราะงั้น ถ้าเลือดไม่เยอะเกิน หรือไม่เยอะพอ หรือว่า คือไม่ได้มีเทรดที่ เอาง่ายคือหนีไม่ทันเนี่ย ค่อนข้างเป็นปัญหานะครับ ค่อนข้างเป็นปัญหามากเลยนะ เพราะงั้น ระวังตัวด้วยนะครับ สู้กับคนพวกนี้เนี่ยคือ แนะนำว่าเป็นไปได้เลยนะ เอาจุด50เป่าหัวแม่งเลยครับ นะครับ เป่าหัวมันให้เร็วที่สุดเลยนะฮะ ก็ น่าจะดีกว่า หรือไม่ก็ ยิงอัด ยิงแบบอัดเลยอะ แบบเอาแอสซอลอะ ลากใส่หัวแม่งเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้ว เพียงแต่ว่าต้องไวหน่อยนะครับ ผมไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วนะครับ ยกเว้นว่า ถ้าคุณมีระเบิด Bloater Cloud หรือว่าระเบิด Molotov เนี่ย ก็เอามาใช้ได้นะครับ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้ผลเหมือนกันนะครับ ถ้าเอามาสู้กับพวกคนแบบนี้นะ ส่วนในเริ่มเกมแบบนี้เนี่ย ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย คือมันเป็นช่วงต้นเกมเนี่ย ผมไม่ค่อยมีของอะไรเลย เพราะงั้น อยากจะเซฟให้มากที่สุดนะครับ <laughs> โอ้โห แต่ก็ รอดมาได้ก็โอเคแล้วครับ ยังไงก็ได้ปืนมาใช้ก็ไม่ได้ดีมากหรอกปืนนี้เนี่ย เพียงแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นปืนนะครับ อย่างน้อยก็เป็นปืนนะ เอาจริงเลยนะ คือมันมีทริคหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณคอมเมนต์ที่ เด้งมาเตือนผมนะครับ ว่ามันมีทริคที่จะทำให้ ใน map ของเราเนี่ย มีเพื่อนบ้านที่เป็นทหารเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ ก็วิธีนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ leader ที่เป็น trader นะครับ แล้วก็ โดยการที่เรา เล่นไปสักพักหนึ่ง quest ของ trader เนี่ยจะขึ้นมาว่า Trader Forgiveness นะครับว่า Forgiveness นะครับ ซึ่ง
We're mechanics,
quest นี้เนี่ยจะ ทำให้ใน
kicking our newbies the ropes.
map ของเรานะครับ
Or at least that's the idea.
มีเพื่อนบ้านที่เป็นนักโทษ
I'm fine, by the way.
เกิดขึ้น มา เป็นหนึ่งเพื่อนเป็นหนึ่ง
Thanks for asking.
community นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาเขาเข้ามาร่วมทีมกับเราได้นะครับ ถามว่ามันดียัง ไง
So you're like a car mechanic or something?
คือ quest พวกนี้เนี่ย
That's right.
บางทีจะ สุ่มได้ตัวละคร
I want to set up shop and get some of the best cars around here working again.
ที่ มีความ สามารถเดี๋ยว คันจมูกแป๊บนึงครับ
Gotta do something, right?
มีความสามารถที่ ค่อนข้างโหดนะครับ แล้วก็ อุปนิสัยเนี่ยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลย อีก quest หนึ่งนะครับก็คือ quest Abandon Soldier นะครับ ซึ่งจะเป็น quest ที่ทำให้ มี community ที่เป็นทหารเนี่ยเกิดขึ้นมาใน map นะครับ quest นี้เท่าที่ผมลองไปหาข้อมูลนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น trader ก็เด้งขึ้นมานะครับ
Zeds are coming through.
quest นี้จะทำให้เราได้ community ที่เป็นเพื่อนทหารเกิดขึ้นมานะครับ เราสามารถ recruit เขาได้เหมือนกัน ซึ่งวิธีการ recruit เนี่ย โดยปกติแล้วเรา
Oh man, our truck is trashed.
recruit คน หนึ่ง community นั้นจะเป็น community ที่แตกนะครับ ก็ คือ
Hope the parts are still there.
ได้แค่คน เดียวใช่ไหมก็คือเรารับเข้ามาได้แค่คนเดียว
Look what I found.
Yeah, that's more like it.
แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราทำ quest ของเขาให้มันพลาดสัก quest หนึ่งเนี่ย quest ต่อไปที่พวกเขาจะขอเข้ามานะครับ ก็คือเป็น quest ที่ว่า พวกเขาจะขอเข้าร่วมกับเราทั้งหมดเลยนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีการอื่นไหม แต่ว่าที่ผมใช้บ่อยๆนะ คือ ถ้า quest พวกนี้เนี่ยขึ้นมา รวมไปถึง quest ช่างที่ผมกำลังทำด้วยนะ ตอนนี้เนี่ย Rookie Mistake นะครับ ก็ ให้ทำ quest ใด quest หนึ่งเนี่ย fail สัก quest หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครตาย
We got a horde inbound.
คือตัวละครตายเนี่ยผมใช้บ่อยมากนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะขึ้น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 ไปเร็ว ออกรถเร็ว ออกรถเร็ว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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  รถไม่มีประตู โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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  โอ้ โอ้ย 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 โอเค เดี๋ยวพูดต่อ ไอ้ quest พวกนี้เนี่ย คือทำ quest ให้มัน fail สัก quest หนึ่งนะครับ แล้วอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เขาจะเรดิโอมาบอกให้เรา ไปรับพวกเขาเข้าบ้านนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการ รับเข้าบ้านทั้ง2คนนะครับ เพราะว่ามีคนหนึ่งตายใช่ไหมหรือว่า fail ไปสัก quest หนึ่งเนี่ย บางทีก็อาจจะได้ทั้ง3คนเลยนะครับ ก็ ไปลองดูนะครับ ไปลองดูกันได้นะว่าไอ้ quest พวกนี้เนี่ย เท่าที่ผมจำชื่อได้นะ มันเป็น quest ของ trader ที่ชื่อว่า Forgiveness นะครับ quest ต่อมาคือ Abandoned Soldier แล้วก็ quest ต่อมาก็คือ Rookie Mistake นะครับ ก็คือ quest นี้นะ quest ที่จะทำให้เราได้ ช่างยนต์นะครับก็ไปลองดูได้นะครับวิธีการทำก็คือ
Hey there, take a load off.
quest นี้ขึ้นมาปุ๊บ ให้เราทำการ เขาเรียกว่า อะไร
Hey, you.
ทำ quest ให้มัน fail สัก quest หนึ่งนะ
Let's trade, okay?
ครับ
Yeah, sure.
แล้วเราจะได้พวกเขาเข้ามาทั้ง บ้านนะครับโดย
That's almost as much as I can carry.
ไม่ใช่แค่คนเดียวไม่ใช่แค่คนเดียว อันนี้คือเท่าที่ผม รู้เท่านั้นนะครับ อันนี้นะ คือเป็นวิธีเดียวที่ผมรู้นะครับ ก็อันนี้คืออยากจะ อยากจะเอามาแชร์นะครับ คือมันอาจจะมีวิธีอื่นแหละ แต่ผมรู้แค่นี้เองนะครับว่ามันสามารถทำได้เท่านี้นะครับ คือมันน่าจะมีอื่นแหละ แต่เพียงแต่ว่า คือผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับ เพราะว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเนี่ย คือมันก็เป็นแนวๆนี้แหละครับ ก็คือทำ quest ให้มัน fail สัก quest หนึ่งแล้วก็ พวกเขาจะขอเข้าร่วมบ้านเราทั้งหมดเลยนะครับ ตัวละครดีไหม คือแล้วแต่ดวงนะครับ แต่ก็โอเคนะฮะ ก็โอเคเลยนะครับ ทำให้เราได้ ตัวละครในบ้านที่ มีสมรรถนะที่ค่อนข้างโอเคนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้ quest forgiveness เนี่ย บางทีเราจะสุ่มได้พวกนักโทษใช่ไหม ซึ่งการจะไปรับพวกเขาเข้าบ้านเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคนในบ้านของเราเนี่ยจะไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็จะขู่ว่าจะออกจากบ้านไปนะครับ ก็อันนี้ต้องชั่งใจนะครับว่าจะรับคนที่เป็นนักโทษเนี่ยเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่า แล้วก็เก็บคนในบ้านเอาไว้ หรือว่าจะไม่ฟังคำของเขานะครับ แล้วก็ รับเข้ามา แต่เราก็ต้องเสียคนในบ้านคนหนึ่งไปนะครับ เพราะว่า อุดมการณ์ เห็นต่างนะครับ เห็นต่างนะ ก็ เลือกเอานะครับ เลือกเอานะ คือ มันก็มี conflict อยู่ในตรงนี้นะครับ ก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ คือผมไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจแทนใครได้นะครับ อันนี้แค่มาแชร์เทคนิคนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์นะครับที่ เด้งเตือนมาให้ผมพูดเรื่องนี้นะครับ ก็ ข้อมูลเนี่ยคือ ผมก็รู้ คุณรู้ได้ รู้เพียงเท่านี้นะครับ มันมีวิธีอื่นแหละ แต่คือผม เอาวิธีที่ผมใช้ส่วนตัวแล้วกันนะครับ เอามาแชร์เทคนิคนะครับว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ครับ คือมีฝรั่งที่สามารถgenerate ไอ้บ้านพวกนั้นเนี่ย บ้านทหาร บ้านนักโทษเนี่ย ขึ้นมาเต็มแมปได้เลยนะครับ ก็ คือ ไม่ทราบวิธีเหมือนกันนะครับ <laughs> ว่ามันทำยังไงนะ ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือผมทราบเท่านี้จริงๆนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แม่งทำไมต้องมีขโมยด้วยวะ แม่ง โอ้ย กับข้าวในบ้านก็แทบจะไม่มี แต่มีคนขโมยกับข้าวเราไปอีกแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันเหลือประมาณ 8 หรือ 9 หน่วยเนี่ยนะครับ ตอนนี้เหลือ 5 แล้วครับ มีคนโด้ไปนะฮะ โอ้ย ให้ตายเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำ quest นี้เสร็จปุ๊บ แล้วผมจะเปลี่ยน Watch Tower เป็น สวนผักไฮโดรโปนิกแล้วกันนะครับ ก็ คิดว่าเรื่องซอมบี้บุกบ้านเนี่ย น่าจะเป็นปัญหารองนะครับ ตอนนี้คือปัญหาหลักของเราเนี่ย จะไม่มีข้าวกินนะครับ <laughs> เดี๋ยวอยู่ไม่ได้นะครับ ยิ่งคนเยอะ ยิ่งกินข้าวเยอะนะฮะ แต่ตัวละครในบ้านของผมเนี่ยอย่างน้อยก็คือมันไม่มีคนกินตะกะ แต่คือมันก็กินเยอะอยู่ดีนะครับ ตัวละครในบ้านเนี่ย ถ้าเป็นตัวละคร1ตัว เขาน่าจะกิน เขาน่าจะ consume point กับข้าวเนี่ย น่าจะประมาณ เท่าไหร่วะ น่าจะประมาณ 2 หรือ 1.5 ต่อคนเนี่ยแหละครับ ก็ ในบ้านตอนนี้ผมมี 4 คนใช่ไหมก็ น่าจะประมาณ6 point 8 point เนี่ยแหละครับเป็นรวมๆแล้วแถวๆนั้นแหละฮะก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ มา เดี๋ยวมาคุยกับไอ
Drop your stuff.
เวนนี่ดีกว่า
Don't make me use this.
drop ของทุกอย่างซะ
We don't need violence here.
มา โอเค we don't need violence here แน่นอน กูก็ไม่อยากจะฆ่ามึงหรอก ไม่ไหวแล้ว นี่คือถ้าของผมเยอะนะ ผม
Look at all this nothing.
เจี๊ยะหัวมันไปแล้วนะเนี่ย โอเค มา I only took a little food. I'm starving. กูก็หิวเหมือนกัน เออ แต่มึงมา ขโมยของกูเนี่ย
We don't need violence here.
มันทำไม่ถูกต้อง เอาคืน มา
Feels good to take out the trash.
นั่นแหละ ดีมาก ไปไกลเลยนะ
They won't be bothering us anymore.
แล้วที่หลังมึงเนี่ยคืออะไร <laughs> มึงคืนไม่หมดเหรอ มึงคืนไม่หมดเหรอ แม่ ร้ายนะมึง โอเค มา ต่อนะครับ ไอ้ quest นี้ก็ ถ้าสมมุติว่า พวกคุณเนี่ยกดฆ่าไอ้คนตะกี้ใช่ไหมกดฆ่าคนที่ โดกับข้าวเราไปเนี่ย มันจะมีเพื่อนของพวกมันนะครับ ตามมาทีหลังแล้วก็บอกว่า oh no why you kill him ทำไมถึงฆ่าไปทำอะไร เพื่อนแค่ไปโดของมานิดนึงแค่นั้นเอง มันไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่อะไร
Another perfect supply run by me.
ก็ มันก็จะมีตัวเลือกให้เรากดฆ่าทั้ง community นั้นเลยนะครับ <laughs> ก็ถ้าอยากจะเป็นคนร้ายๆเนี่ยก็เลือกหัวข้อนั้นนะครับ ก็ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ community นั้นให้หมดไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part .2นะครับ ก็ผมต้องขอตัดคลิปเป็น 2 part นะครับ เพราะว่า footage ที่ผมถ่ายเนี่ยมันค่อนข้างนานนะครับ คือ 2 ชั่วโมงเลยนะ <laughs> คือเล่นแบบปลดปล่อยมากๆเลยครับ หลังจากสอบเสร็จเนี่ยคือ โอ้โห เล่น นานมากนะครับ แล้วก็ ใน part .2เนี่ย ผมขอบอกเลยว่ามีเรื่องให้พูดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องชี้แจงอีกนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวรอรับชมนะครับสำหรับไอเรื่อง Quest Forgiveness อะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปพิมพ์อีกที ในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มาอธิบายเป็น text เป็นตัวอักษรน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ ยังไงก็ รอนะครับ ยังไงก็รอนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ <laughs> ยังไงก็รอนะครับ ส่วนเวทารอนนะครับ ก็ตอนนี้ดำเนิน progress ไปได้ทั้งหมด 50% แล้วนะครับ คาดว่า ไม่เกินอาทิตย์หน้าเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้รับชมแล้วนะครับ ยังไงก็ รอติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับผม เจอใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ